เป็นปีศาจที่เหมือนซาลามันเดอร์อย่างนี้นะต้องให้น้องอุ้มมาจัดการครับใครรู้จักน้องอุ้มมั่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy นะครับผมสำหรับศัตรูในคลิปนี้ก็มาจากเรื่องอินุยาฉะนะครับศัตรูตนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าซานโชโอะครับผมซึ่งซานโชโอะนะครับถ้าเกิดว่าเราแปลเป็นไทยนะครับผมมันจะแปลว่าปีศาจจิ้งเหลนน้ำเลยนะครับตรงตัวแบบนี้เลยเนาะซึ่งถ้าดูจากรูปร่างลักษณะของมันแล้วเนี่ยเราจะใช้คำว่าเป็นแบบซาลามันเดอร์ก็ได้นะครับซาลามันเดอร์ก็คือจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเหมือนนี้แหละครับผมหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าไอตัวซานโชโอะเนี่ยดูจะเป็นแบบซาลามันเดอร์ที่ตัวอ้วนกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยพอเห็นไอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะไปนึกถึงโซเชียลอันหนึ่งนะครับที่เคยมีประเด็นเนาะอันนี้ผมขอไม่ขึ้นภาพแล้วกันนะครับแต่ขอบรรยายเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามันจะมียูทูบเบอร์หรือเป็น vlogger ชาวจีนคนหนึ่งนะครับที่ชาวไทยเราเวลาไปดูคลิปเขาอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าน้องอุ้มใช่ไหมเพราะว่าน้องอุ้มเนี่ยครับผมเขาจะทำวิดีโอสไตล์ที่ว่าจับสัตว์มาแล้วก็ทำสัตว์กินตรงนั้นล้วนๆเลยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือซาลามันเดอร์ครับผมคืออุ้มซาลามันเดอร์มาแล้วตอนแรกเนี่ยก็เห็นว่าเป็นภาพที่น่ารักดีอะไรเงี้ยนะแต่ว่าไปมาปุ๊บแม่งเอาซาลามันเดอร์ไปทำอาหารกินหน้าตาเฉยเลยครับคือน่ากลัวมากนะครับผมแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาไปกินอะไรที่มันพิสดารเกินไปหน่อยซึ่งผมก็ไม่ได้ตามข่าวแล้วแต่ว่าน้องโด่งดังมาจากคลิปของซาลามันเดอร์นั่นแหละครับกลับเข้ามาสู่เรื่องอินุยาฉะนะครับก็ถือว่าเป็นปีศาจอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีบทบาทไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มี story อะไรต่างๆนานามีประเด็นอะไรเล็กน้อยที่น่าสนใจมาพูดคุยให้ฟังกันได้เนาะแล้วก็เรื่องราวของไอปีศาจซานโชโอตัวเนี้ยพอทุกสิ่งทุกอย่างจบลงแล้วกลับกลายเป็นเหตุการณ์สารภาพรักขอแต่งงานของมิโรคุซะด้วยนะครับผมเพราะว่าเรื่องราวตรงนี้มันก็จะมีพ่อแง่แม่งอนของมิโรคุกับซังโกะอยู่นะครับและตอนท้ายก็ปรับความเข้าใจกันขอแต่งงานกันอะไรเงี้ยนะซึ่งวันนี้ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวอันนี้เป็นหลักนะครับผมเรื่องราวของตัวซานโชโอะเป็นหลักแล้วก็เดี๋ยวจะมีแถมประเด็นของมิโรคุกับซังโกะมาด้วยซึ่งถ้าเป็นประเด็นในเรื่องของความรักเลยผมเคยทำเส้นทางรักของสองคนนี้ไว้แล้วนะครับก็ไปหาดูกันเพิ่มเติมได้เนาะทีนี้ก็เดี๋ยวมารู้จักซานโชโอะกันนะครับว่าเขาเป็นปีศาจที่มีข้อมูลพื้นฐานเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันในเรื่องของบทบาทอีกทีหนึ่งครับตัวของซานโชโอะนะครับเป็นปีศาจจิ้งเหลนน้ำหรือซาลามันเดอร์ขนาดใหญ่นะครับผมคือเขาเนี่ยก็เป็นปีศาจเหมือนกับทั่วๆไปในเรื่องอินุยาฉะนะครับมีความดุร้ายแล้วก็มีการออกไล่ล่าผู้คนกินผู้คนนะครับและทีนี้วันหนึ่งครับผมก็มีนักบวชมาปราบเจ้าปีศาจตนนี้ให้กับหมู่บ้านแห่งนี้จนได้ซึ่งพอกำจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักบวชนั้นก็เอาวิญญาณของตัวซานโชโอะเนี่ยไปผนึกไว้ในภาพของพระโพธิสัตว์คันนอนนะครับส่วนร่างของตัวซานโชโอะที่เหลือเนี่ยพวกชาวบ้านก็เอามาถลกหนังครับผมซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างน่าโหดร้ายมากเลยนะครับแล้วตัวของร่างเนื้อมันก็เหมือนกับสลายหายไปแล้ววิญญาณก็ถูกผนึกไว้อยู่ในภาพของพระโพธิสัตว์นี้นักบวชเขาคงจะมีแนวคิดแล้วว่าผนึกเอาไว้ในรูปที่ดูมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้หนึ่งคือจะได้ไม่มีใครมาปลดผนึกมันได้ 2คือชาวบ้านก็คือจะได้ไม่มาทำอะไรมันแบบยุ่มย่ามทีนี้ถ้าพูดถึงความสามารถของตัวมันนะครับเท่าที่เห็นก็คือเป็นลักษณะของการพ่นกรดก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีการใช้ร่างกายที่ใหญ่มหาศาลของมันเนี่ยในการเล่นงานศัตรูก็คือเล่นงานศัตรูในเชิงเนี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจคือพลังป้องกันของมันค่อนข้างอ่อนนะครับโดนอินุยาฉะโจมตีทีเดียวตายเลยเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไม่ใช่ปีศาจที่น่ากลัวอะไรสักเท่าไหร่นะครับมันจะน่ากลัวกับในเชิงของพวกอะไรที่เป็นมนุษย์เพราะว่าในเรื่องราวที่เป็นแบบไล่ล่ามนุษย์ในเนื้อเรื่องหลักที่เราเห็นนะครับมันก็จะคล้ายๆกับพวกแบบว่าเนื้อเรื่องก่อนหน้าที่เขาจะถูกผนึกเลยเนาะก่อนหน้าที่ถูกผนึกเนี่ยเข้าใจว่าเขาแบบว่าฆ่าผู้คนใช่ไหมจับผู้คนกินเพราะว่าตัวมันใหญ่แต่ว่าพอมาเป็นเนื้อเรื่องหลักปุ๊บเนี่ยมันกลับไปถลกหนังผู้คนมานะครับเพื่อที่จะเอาหนังของผู้คนเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการต่อเติมร่างเพื่อเป็นร่างเนื้อให้มันคืนชีพขึ้นมาได้เนาะและถึงแม้ว่ามันจะถูกผนึกอยู่นะครับขณะที่มันมีการสะสมหนังของมนุษย์ผู้ชายไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็จะมีการวางไข่แล้วก็เพิ่มบริวารไปเรื่อยๆนะครับซึ่งไข่ของตัวซานโชโอะเนี่ยเวลาที่ฝังเข้าไปในร่างของคนแล้วนะครับมันก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยกลายเป็นทาสรับใช้ของซานโชโอะนั่นเองครับผมและทีนี้เนี่ยไข่ที่เข้าไปฟักอยู่ในร่างของใครก็ตามแค่เป็นไข่อ่อนๆก่อนแล้วค่อยมีการฟักตัวแล้วถ้าไอตัวแบบลูกของซานโชโอะที่อยู่ในท้องของคนคนนั้นเนี่ยมีการเติบใหญ่มากยิ่งขึ้นว่ากันว่ามันก็จะสามารถควบคุมร่างกายของคนคนนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ไข่ที่เข้าไปอยู่ในร่างคนนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบผู้หญิงซะมากกว่านะครับแล้วก็การถลกหนังก็จะถลกหนังของพวกผู้ชายครับผมเป็นการแบ่งแยกเพศชัดเจนว่าตัวของซานโชโอะจะจ้องมนุษย์แบบไหนเอาไปใช้ในเชิงไหนนั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะมีประเด็นอะไรได้พูดคุยกันบ้างนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวของซานโชโอะที่มาโผล่ในเรื่องอินุยาฉะนะครับก็มันเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่ก็อยู่ในรูปพระโพธิสัตว์แล้วทีนี้ก็มีผู้ชายถูกล่อลวงนะครับโดยผู้หญิงหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับจะเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงเลยก็ว่าได้นะครับคนที่เป็นผู้ดูแลใหญ่สุดเลยก็คือตัวของผู้หญิงที่ชื่อว่ามัตสึนั่นเองนะครับซึ่งมัตสึเนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงที่ดูมีอายุหน่อยนะครับแล้วก็มีการดูแลผู้หญิงต่างๆนานาในหมู่บ้านนี้และหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่มีเฉพาะผู้หญิงเลยครับผมพอรู้เรื่องตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมิโรคุเองก็คงแบบว่าปล่อยเฉยไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามีผู้หญิงมากมายน่าจะให้จีบได้ซึ่งก็จะมีผู้หญิงมากมายที่ใช้คำว่าเป็นทาสของซานโชโอะตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการเผยตัวให้เราเห็นอะไรขนาดนั้นครับทีนี้นะครับผมมันจะมีตัวละครผู้หญิงหนึ่งคนที่เรียกว่าถูกเอามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนกันนั่นก็คือชื่อวาคานะนั่นเองครับวาคานะนะครับผมเขาเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าเป็นตัวหลักก็ได้นะครับเพราะว่าผู้หญิงคนอื่นเหมือนเป็นตัวประกอบอ่ะเขาเป็นคู่หมั้นของผู้ชายคนหนึ่งครับผมที่มีชื่อว่าชินโนสุเกะครับชินโนสุเกะเนี่ยก็เขาเคยเป็นนักเดินทางที่ก็ต้องไปร่วมสงครามซะก่อนนะครับซึ่งในยุคสงครามนั้นก็มีเยอะนะครับที่ว่าผู้ชายถูกเกณฑ์ไปร่วมสงครามไปร่วมศึกแล้วก็จะกลับมาหรือไม่กลับมาดีอะไรเงี้ยซึ่งตัวของวาคานะเนี่ยเขาก็ไม่รู้ความเป็นตายร้ายดีของชินโนสุเกะนะครับบวกกับว่าเรื่องราวของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับที่มัตสึเขาดูแลเนาะเขาก็จะมีการบอกว่า ที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้เป็นสถานที่รวมพวกผู้หญิงที่สูญเสียสามีสูญเสียพ่อแม่จากสงครามไปแล้วก็ไม่มีที่ไปก็มารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้นะครับตัวของวากานะก็คล้ายๆว่าถูกดึงตัวมานั่นแหละครับส่วนชินโนสุเกะเรามารู้ที่หลังว่ายังไม่ตายแล้วก็ได้มามีการเจอกับพวกอินุยาฉะเนาะแต่ว่าเรื่องราวการเปิดความสยองขวัญของไอตัวปีศาจซานโชโอะนะครับเราจะได้เห็นว่าพวกมันจะเล็งผู้ชายครับผมแล้วก็เอาผู้ชายเนี่ยไปไว้ที่หน้าพระโพธิสัตว์คันนอนแล้วก็มันจะมีเป็นวิญญาณของตัวซานโชโอะซึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเป็นวิญญาณของปีศาจนั่นแหละแต่ที่หน้าตาเป็นแบบนี้น่าจะอ้างอิงว่ามันอาศัยอยู่ในรูปของพระโพธิสัตว์คันนอนเนาะมันเลยแบบว่ามีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับให้เข้าใจว่าร่างจริงของมันก็เป็นสลามันเดอร์เลยทีนี้นะครับผมวาคานะก็อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ไปแล้วชินโนสุเกะก็ได้มาเจอกับพวกอินุยาฉะไปซึ่งตอนแรกเนี่ยชินโนสุเกะก็คือลอยน้ำมานะแล้วก็พวกอินุยาฉะเก็บมาได้มีการพูดคุยกันอ๋อคู่หมั้นของข้าคือวาคานะนะแล้วก็เหมือนกับว่ามีประเด็นอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งทุกคนก็เลยไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นได้เจอกับมัตสึที่ผมใช้คำว่าก็ถูกซานโชโอะควบคุมเนี่ยเขาก็มีการบอกเล่าเรื่องราวอะไรพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็ตอนแรกก็ปกปิดว่าไม่มีผู้หญิงชื่อวาคานะนะครับแล้วก็ทุกคนก็ได้พักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ไปก่อนนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับผมพอรู้ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงปุ๊บเนี่ยมิโรคุก็จะแสดงอาการหื่นกามอาการที่แบบว่าป้อนล้อป้อสาวนะครับผมและทีนี้เนี่ยซังโกะเองก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่นะครับและทีนี้พอถึงคราวแยกนอนนะครับก็มีการแยกนอนกันโดยที่ว่าผู้ชายก็ไปอยู่กับผู้ชายผู้หญิงก็ไปอยู่กับผู้หญิงนะครับนั่นก็คือจะเป็นซังโกะไปอยู่กับคังโงเมะแล้วมิโรคุก็ไปอยู่กับอินุยาฉะนั่นเองแล้วก็จะมีเป็นชิปโปด้วยนะครับซึ่งในตอนที่แยกย้ายไปฝั่งชายฝั่งหญิงอะไรเงี้ยเขาก็มีการคุยกันนะครับอาจจะมีชิปโปเข้ามาแบบว่าร่วมวงด้วยนิดหน่อยนะครับคือช่วงนั้นนะครับผมมันเป็นช่วงที่ว่าเหตุการณ์ของเขาฮาคุเรจบไปแล้วใช่ไหมครับอินุยาฉะกับมิโรคุอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยกันซังโกะกับคังโงเมะก็มีการพูดคุยกันว่าตอนที่เข้าไปในเขาฮาคุเรกัน2ต่อ2เนี่ยมีอะไรที่แบบว่าโรแมนติกหรือเปล่านะครับปรากฏว่าทั้งสองคนก็เขินแล้วก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังนะครับคืออย่างมิโรคุกับอินุยาฉะเนี่ยคุยกันอะไรไม่เยอะนะครับผู้ชายก็ถามกันถามไถ่แค่นั้นเองแต่ว่าอย่างซังโกะกับคังโงเมะอย่างเงี้ยคือคังโงเมะเองอะครับเขาว่าดูออกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าซังโกะกับมิโรคุเนี่ยชอบกันแต่ว่าซังโกะก็ดูจะแบบว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับการที่ว่าท่านนักบวชเนี่ยยังไปแบบจีบผู้หญิงไปทั่วไปขอให้คลอดลูกไปทั่วใช่ไหมแล้วคังโงเมะเองก็พยายามขยี้นะว่ามิโรคุเนี่ยเขาชอบซังโกะจริงๆนะครับแล้วซังโกะเองก็เหมือนกับมีการเอ็นเอียงนิดนึงว่าแบบครั้งหนึ่งเองตอนที่ตกอยู่ในอันตรายที่เขาฮาคุเรเนี่ยเขาก็เคยพูดกับมิโรคุไปแวบๆนะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะตายเราจะตายด้วยกันที่นี่นะก็จะมีการแบบแสดงถึงความเป็นมุมโรแมนติกที่ทั้งสองคนเขามีแต่อย่างที่บอกเขาไม่ได้เล่าเท่านั้นเองนะซึ่งก็ในขณะที่มีการพูดคุยกันอยู่ดีๆทุกคนก็จะหลับกันแล้วนะแต่ว่ามีผู้สาวคนนึงมากวักมือเย้ยเรียกมิโรคุไปนะครับมิโรคุเองก็เลยไปตามสาวครับซึ่งพอไปตามสาวเสร็จปุ๊บเนี่ยซังโกะก็เห็นเข้านะครับแล้วคิดภาพเพิ่งคุยกับคังโงเมะเมื่อกี้เลยคังโงเมะบอกว่าท่านนักบวชเนี่ยน่าจะชอบแบบซังโกะนะแล้วก็ซังโกะก็แบบเหมือนกับตอนแรกก็ไขว้เขวแล้วแต่ว่าพอเห็นภาพบาดตาบาดใจปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจนะครับและทีนี้พอสัมผัสได้ว่ามีอันตรายเสร็จปุ๊บเนี่ยซังโกะที่เขารู้สึกไม่พอใจมันก็เลยทำให้ตัวซังโกะเนี่ยค่อนข้างจะมีช่องว่างนะครับทำให้ถูกปีศาจจับตัวไปได้โดยง่ายเลยครับซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับซังโกะเข้าไปใกล้ทะเลสาบที่มีผู้หญิงต่างๆนานามากมายโผล่มาจากน้ำได้ยังไงไม่รู้แล้วก็จับตัวซังโกะไปนะครับซึ่งอันเนี้ยมองว่าเป็นความประมาทของตัวซังโกะด้วยแล้วก็ ไออีกฝั่งหนึ่งมันก็มาแบบคาดไม่ถึงด้วยนั่นแหละนะครับแล้วพอซังโกะถูกลักพาตัวไปก็ไม่มีใครรู้เลยครับส่วนมิโรคุที่ไปกับสาวไปยังไงครับก็คือไปเจอกับภาพพระโพธิสัตว์คันนอนนั่นแหละครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอปีศาจซานโชโอะมันก็คิดในใจเลยว่าโอ้เป็นเนื้อหนังของนักบวชซะด้วยน่าจะเพิ่มพลังได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าซานโชโอะมันก็เล็งที่จะสะสมหนังของพวกมนุษย์ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็เล็งแล้วว่าจะได้มิโรคุนะครับแต่ว่ามิโรคุก็มารู้ตัวนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ถูกปีศาจควบคุมอย่างนั้นเหรอเนี่ยน่าเสียดายจังเลยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับมิโรคุเองก็ใจเย็นใจเย็นนะครับแล้วก็ได้รู้วิธีว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเจอผู้หญิงที่โดนไอปีศาจตัวนี้ควบคุมเขาจะต้องใช้ผ้ายันในการต่อยเข้าไปที่บริเวณท้องของผู้หญิงนะครับแล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือแบบว่าจะอ้วกออกมาเป็นไข่ของซาลามันเดอร์นั่นเองครับทีนี้นะครับผมจำได้ไหมว่ามีอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือชินโนสุเกะกับวาคานะตอนเนี้ยเขาก็ได้เจอกันแล้วเหมือนกันครับแล้ววาคานะตอนนั้นกลายเป็นว่าถูกควบคุมโดยแบบว่าซานโชโอะนี่แหละครับมันก็พาตัวชินโนสุเกะไปที่ภาพพระโพธิสัตว์คันนอนนะครับโชคดีว่ามิโรคุอยู่ตรงนั้นพอดีทำให้ชินโนสุเกะรอดตายมาได้แล้วก็ได้มารู้ว่าวาคานะถูกควบคุมนี่เองก็เลยต่อยเอาไข่ออกมานั่นเองครับทีนี้นะครับผมซานโชโอะมันก็เหมือนกับว่าเร่งร้อนแล้วว่าเอ้ยตอนเนี้ยรู้สึกแผนการไปไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่นะครับมันก็เลยตั้งใจที่จะคืนชีพมาแบบนี้แล้วอินุยาฉะกับคางโงเมะที่ตามมาสมทบนะครับผมว่ามีพวกผู้หญิงต่างๆนานามากมายเริ่มออกมาอาละวาดแล้วว่าจะเอาเนื้อหนังของเจ้าชินโนสุเกะมิโรคุหรืออินุยาฉะให้ได้นะครับตรงเนี้ยเราจะได้เห็นว่าซานโชโอะมีการคืนชีพขึ้นมาด้วยสภาพที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับก็คือกลายเป็นปีศาจจิ้งเหลนน้ำมาแบบนี้เลยแล้วก็จะยังมีส่วนหนังบางส่วนที่ยังครอบไม่เต็มนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะครอบให้เต็มก็ต้องแบบว่าดูดกลืนพวกหนังของมนุษย์ผู้ชายมากกว่านี้ใช่ไหมและทีนี้นะครับผมมันก็เล็งเลยว่าถ้าเกิดว่ามีอินุยาฉะที่เป็นครึ่งอสูรเนี่ยนะเนื้อหนังของครึ่งอสูรเนี่ยมันจะได้แบบผลประกอบการประมาณ10เท่าเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันได้หนังของอินุยาฉะมาได้หนังของมิโรคุมาแล้วก็อ้าวชินโนสุเกะด้วยก็ได้อย่างเงี้ยมันจะทำให้ซานโชโอะสามารถคืนชีพได้ 100% นั่นเองนะครับแล้วในศึกครั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าความลำบากก็คือมีพวกผู้หญิงต่างๆนานามากมายใช่ไหมครับพวกผู้หญิงต่างๆนานามากมายที่มาอยู่บริเวณนั้นทำให้อินุยาฉะกับมิโรคุเนี่ยออกอาวุธได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยการต่อสู้ที่เริ่มดำเนินไปนะครับมิโรคุเองก็ค่อยๆเอาไข่ออกมาจากร่างของผู้หญิงแต่ละคนแต่ละคนต่อยออกมาปุ๊บมีตัวอ่อนซาลามันเดอร์โผล่มาบ้างอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆนะครับในการต่อสู้เนี่ยมิโรคุจะมีการบอกว่าซังโกะอยู่ไหนอ่ะมาช่วยกันหน่อยสิแล้วทีนี้คังโงเมะกับชิปโปก็สังเกตเลยว่าเอ้ามิโรคุไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าซังโกะไม่ได้อยู่ที่นี่ซังโกะเขาหายไปไหนไม่รู้เลยเหรอมิโรคุจะไปรู้ได้ยังไงถูกไหมคังโงเมะก็เลยบอกไปเลยว่าก็เพราะท่านมิโรคุเนี่ยนอกใจไปคุยกับผู้หญิงอื่นนอกใจไปเดินเล่นกับผู้หญิงอื่นยังไงล่ะซังโกะเขาก็เลยโมโหเลือดขึ้นหน้าก็เลยแบบว่าทำอะไรไม่ปรึกษามิโรคุแล้วเนี่ยไม่อยากคุยด้วยว่างั้นเถอะส่วนไอตัวซานโชโอะเนี่ยครับผมมันก็มีการต่อสู้กับอินุยาฉะนะครับซึ่งที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่าพลังป้องกันของมันอ่อนมากใช่ไหมครับอินุยาฉะใช้แผลแห่งลมโจมตีเข้าไปทีเดียวไอซาลามันเดอร์ตัวนี้กลายเป็นซาลามันเดอร์สับเลยครับผม นะครับก็ถือว่าตายไปนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะได้เห็นว่าพวกตัวอ่อนที่ยังอยู่ในร่างของผู้หญิงอย่างนี้ยังถูกควบคุมอยู่ก็ต้องค่อยๆทยอยเอาออกมานั่นเองครับนะครับแล้วมิโรคุเองก็เริ่มเป็นห่วงซังโกะแล้วนะครับก็เลยฝากงานเอาไข่พวกซาลามันเดอร์ออกมาจากร่างผู้หญิงเนี่ยให้คังโงเมะกับชิปโปจัดการนะครับและตัวเองก็ต้องรีบออกไปตามหาซังโกะก่อนทีนี้ตัดภาพไปที่ซังโกะนิดนึงนะครับเขาก็ได้ไปเจอกับมัตสึนะครับแล้วมัตสึเนี่ยก็เอาไข่ของซานโชโอะไปฝังไว้ในร่างของซังโกะซึ่งซังโกะเองก็ขัดขืนไม่ได้นะครับพอขัดขืนไม่ได้เสร็จปุ๊บโดนฝังไข่เข้าไปตอนนี้ถูกควบคุมแล้วแล้วมิโรคุก็มาพอดีครับมาในจังหวะที่ว่าแบบดำน้ำเข้าไปแล้วก็เจอซังโกะอยู่ใต้น้ำตอนนั้นน่ะซังโกะเขาก็โจมตีมิโรคุมาด้วยกระดูกบินแล้วปรากฏว่ามิโรคุก็ได้รู้ตัวนะครับว่าโอ้ไม่ทันแล้วซังโกะโดนควบคุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วซังโกะกับมิโรคุก็เปิดศึกกันครับผมซึ่งโอ้โหบอกได้เลยว่าคำพูดหนึ่งของมิโรคุที่ผมเห็นด้วยมากๆเลยก็คือว่าพอซังโกะเนี่ยเป็นพวกพ้องมันก็ดีนะแต่ว่าพอมาเป็นศัตรูอย่างเงี้ยช่างเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวซะเหลือเกินและทีนี้ซังโกะก็คือใช้กระบวนท่าต่างๆนานามากมายต่อสู้กับมิโรคุจนทำให้มิโรคุเองเนี่ยก็บาดเจ็บเลือดออกเหมือนกันนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยมิโรคุเองก็สามารถที่จะได้จังหวะในการต่อยเข้าไปที่ซังโกะแล้วก็ไข่ซาลามันเดอร์ก็หลุดออกมานั่นเองนะครับแล้วอินุยาฉะกับคังโงเมะก็รีบตามมานะเพราะว่าอินุยาฉะเนี่ยได้กลิ่นเลือดนะครับผมก็มาทันเวลาพอดีนะครับมิโรคุเองก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็ช่วยซังโกะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับมิโรคุเองก็บอกนะครับว่าไข่ของซานโชโอะเนี่ยโชคดีว่ามันยังไม่ได้ฟักออกมาเต็มที่ถ้ามันฟักออกมาเต็มที่แล้วแล้วก็ซังโกะอาจจะแบบเล่นงานมิโรคุได้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้จบลงทุกอย่างก็เหมือนจะ happy ending แล้วนะครับคังโงเมะก็ว่ามิโรคุไปทีนึงว่าที่มิโรคุเขาประมาทอย่างนี้เสียท่าให้กับปีศาจได้แบบเนี้ยเป็นเพราะว่าเห็นมิโรคุเนี่ยไปแบบจีบผู้หญิงนั่นแหละนะเหมือนกับนอกใจอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันก็นอกใจได้ใช่ไหมทั้งสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยและทีนี้ทั้งสองคนเขาก็เลยได้มีการเคลียร์ใจกันนิดนึงนะครับคือมิโรคุเองพอฟังคำพูดของทั้งชิปโปของอินุยาฉะของคังโงเมะมาเขาก็เหมือนเริ่มคิดได้นะครับก็มีการมาเคลียร์กับซังโกะนิดนึงซังโกะเนี่ยประมาทด้วยแล้วก็ปีศาจเนี่ยมันก็ร้ายกาจเหมือนกันด้วยนะครับลักพาตัวซังโกะไปแต่ว่าซังโกะเองก็รู้สึกผิดเนาะที่ทำให้มิโรคุบาดเจ็บอย่างนี้นะครับแต่ว่ามิโรคุเองก็สารภาพนะว่าแม้ว่าเขาจะทำนู่นนี่นั่นไปแต่ซังโกะรู้ไหมว่าซังโกะเนี่ยเป็นผู้หญิงคนสำคัญของเขาเลยนะณวันเวลานี้ที่พวกเรากำลังไล่ล่านาราคุอยู่เนี่ยข้าคงจะไม่สามารถคิดกับเจ้าได้มากกว่าเพื่อนแหละแต่ว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างจบลงข้าสามารถคลายคำสาปช่องว่างแห่งลมไปได้แล้วอย่างนี้วันนั้นเจ้าจะมีชีวิตร่วมกับข้าและจะคลอดลูกให้กับข้าได้ไหมสัก 10-20 คนก็พออะไรแบบนั้นนะครับผมซังโกะเองก็ได้ยินก็ดีใจตอนแรกเห็นบอกว่าจะเป็นแค่เพื่อนอะไรอย่างนี้โอ้โหบาดเจ็บนะครับผมบาดเจ็บใจมากนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอรู้ว่าเนี่ยมันคือการขอแต่งงานของมิโรคุทำให้ซังโกะก็โอเคยอมจะคลอดลูกให้ 10-20 คนก็จัดให้ได้เลยนะแล้วคำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้นะครับว่าแล้วก็จะไม่นอกใจแล้วใช่ไหมนะครับตรงนี้มิโรคุก็ไปไม่เป็นครับผม แล้วซังโกะก็คิดในใจว่าโอเคมันนอกใจกูแน่นะครับก็ถือว่าเป็นการจบเรื่องราวไปนะครับเป็นอย่าง happy ending นะซึ่งซังโกะเองก็คงพอเข้าใจได้นะว่ามิโรคุเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแบบข้ามวันข้ามคืนนะครับก็คงต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นเองก็จะยังมีเรื่องราวของการนอกใจของมิโรคุมาให้เราเห็นกันได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมซังโกะกับมิโรคุเองเนี่ยเขาผ่านเรื่องราวตรงนี้มาได้แล้วเขาก็คงเข้าใจอะไรกันมากขึ้นแล้วนั่นเองนะโอเคนะครับผมไม่ใช่เรื่องของมิโรคุกับซังโกะนะครับกลับมาที่ซานโชโอะของเราพอมันตายไปเสร็จปุ๊บก็ถือว่าไม่มีอะไรให้พูดคุยนอกจากนั้นนะครับผมขอทิ้งท้ายไว้เรื่องหนึ่งนะครับว่าซานโชโอะที่ถูกผนึกไว้ในรูปภาพของพระโพธิสัตว์คันนอนเนี่ยมันออกมาได้ยังไงตรงนี้เป็นประเด็นที่แบบน่าสนใจมากนะครับผมจำได้ว่าไอ้ตอนที่มิโรคุขอแต่งงานซังโกะอย่างเงี้ยผมดูหลายรอบนะครับแต่ว่าเพิ่งมาดูรอบล่าสุดเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยเราพลาดไปช็อตนี้ได้ไงวะนะครับนั่นก็คือว่าตอนแรกนึกว่าพวกแบบปีศาจถูกผนึกทั่วไปไงแล้วก็หลุดออกมาได้เฉยๆตามกาลเวลานะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเท่าที่ฟังจากบทสนทนานะครับตัวของซานโชโอะมันสามารถหลุดจากผนึกได้เพราะว่ามีพลังปีศาจมหาศาลที่หลั่งไหลอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ทำให้กระตุ้นมันให้สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะตอนแรกที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมายังไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะที่เป็นซานโชโอะเต็มตัวได้นะครับก็ต้องเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในรูปภาพก่อนแล้วก็ค่อยๆเอาหนังของมนุษย์ผู้ชายมาเพื่อทำให้ตัวเองคืนชีพได้นั่นเองครับผมซึ่งไอปีศาจมหาศาลอันนั้นนะครับผมจากบทสนทนาที่คุยกับอินุยาฉะคือไอปีศาจของนาราคุครับคือนาราคุเนี่ยการที่มันมีตัวตนอยู่มันทำให้เหมือนกับว่ามีออร่าไอปีศาจมหาศาลแพร่ไปทั่วแผ่นดินและหนึ่งในนั้นก็จะมีพวกปีศาจแบบเนี้ยที่ได้รับอิทธิพลจากตัวนาราคุคือแบบไอปีศาจของนาราคุมากระตุ้นอะไรบางอย่างของมันแล้วก็ทำให้มันคืนชีพจากผนึกได้แบบนี้นี่เองนะครับก็หมดกันไปนะครับสำหรับเรื่องราวของซานโชโอะนะความสามารถความเก่งของมันก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าถือเป็นปีศาจที่อ่อนแอละกันนะผมใช้คำนี้ได้นะครับน่ากลัวตรงที่ว่ามันสามารถเอามนุษย์มาควบคุมได้แล้วก็ตรงนี้แหละมันก็เลยจะเป็นประเด็นที่ว่าทำให้พวกอินุยาฉะอย่างนี้ไม่สามารถออกมือได้เต็มที่นะครับแต่ว่าถ้าต่อสู้กับปีศาจตัวต่อตัวอย่างเงี้ยก็สามารถกำจัดได้ในดาบเดียวอย่างที่ว่าไปนั่นเองครับแหมแพ้แห้งลมทีเดียวตุ้มซาลามันเดอร์สับมาเลยครับผมนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับปีศาจตนนี้นะครับผมชอบหรือไม่ชอบอะไรในตัวมันอย่างนี้สามารถมีประเด็นเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นมาพูดคุยกันได้นะครับหรือเรื่องของมิโรคุกับซังโกะอย่างนี้ก็ทำให้ท่านผู้ชมฟินได้มากน้อยแค่ไหนนะครับกับการที่ว่าได้มาเจอกับปีศาจตัวนี้แล้วปราบปีศาจตัวนี้เสร็จปุ๊บมีการขอแต่งงานกันอย่างนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ